ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน ตอนนี้กลุ่มเปราะบางมีความเคลื่อนไหวแล้ว นั่นไง ยายแดงเคลื่อนที่ไปยังบ้านเป้าหมายแล้ว กำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านยายนวล เปิดประตูไปแล้ว น่าจะเป็นคนแรกที่เข้ามา มาอีกรายหนึ่งละ ยายสมพร เดินมาแบบลุกลี้ลุกลนเลยเหมือนหลบลูกหลานเข้ามาที่บ้านหลังนี้ นั่นไงนั่นไง ยายมีก็มา ตามเข้ามาสมทบอีกคนนึงแล้ว เดี๋ยวขอซุ่มดูสักพักเพื่อความมั่นใจก่อนจะจู่โจม ซะสัญญาณมาแล้วสัญญาณมาแล้ว ได้ยินเสียงยายแดงบอกป๊อกป๊อก นั่นไง เอ๊ะ หรือเขาทำอะไรกันหรือเขาตำส้มตำกินกัน เดี๋ยวขอฟังอีกทีหนึ่ง ฮะ นั่นไง สัญญาณมาแล้ว ป๊อกสองเด้ง อืมอันนี้เริ่มชัดเจนละเริ่มชัดเจนละ เดี๋ยว ขอฟังอีกประโยคนึงเพื่อความมั่นใจ คำนี้ ใช่ละ กินรอบวงโอเคสัญญาณครบถ้วนเศรษฐกิจเริ่มหมุนเวียนแล้วแน่นอนมีการตั้งวงชัวร์ ทุกคนไปเข้าจู่โจมลุยเลย ภาษีเราไป บาทเดียวเราก็ไม่ได้ ต้องใช้หนี้ร่วมชาติอีกไป ลุย